สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ มันจะมีสามรอบนี้ เค จีน ฮั่งนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลทบอะไรไงมาดูกันกลางคลิปนะครับ หุ้นรอบบ่ายเลขวันจันทร์นะครับ เลขวันจันทร์คือเลขสี่ห้านะครับ คำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสี่ห้าบวกยี่สิบสี่ได้หกสิบเก้านะครับสี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบเอ็ดจับไปเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ก็มาเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวบ้าง เลือกตัดเอาเองได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนช่วงถ้ามันหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนนะครับ รอเลขมันเข้าแล้วค่อยมาอัดตามช่วงที่มันถูกครับ เพราะช่วงที่มันถูกคือการอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรนะครับ ส่วนมันมี สองสามรอบต้องแนะนำตามนี้นะครับ ถูกนิเคจะหยุดหรือจะตามต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าหยุดก็ปลอดภัยดีนะครับ ไม่ถูกทบมาที่รอบสองรอบสามลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเอาเองนะครับ อ๋อนี่เป็นไลน์ดีผมนะครับ ถ้าเราจะตามลูกทั้งปีก็ตามได้นะครับ ปีละหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คำว่าทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ เช่นมันมันอาจจะหลุดรอบแรกก็ต้องทบไปที่รอบสองหรือถ้ามันหลุดก็คือ มันจะหยุดก่อนนะครับ ถ้ามันหลุดก็คือมันจะดึงทุนมาส่วนหนึ่งครับ หยุดก่อนแล้วค่อยมารออัดช่วงที่มันถูกนะครับ ส่วนช่วงที่ถูกมันจะถูกติดกันกี่วันอันนั้นผมก็ตอบไปได้นะครับ ถ้าถูกถูกติดกันหลายวันก็เก็บกำไรกันไว้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันครับหุ้นรอบบ่ายของวันจันทร์นะครับ